เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคุณลุงคุณป้านะครับ แล้วก็ท่านที่เข้ามาทักทายครูโด่งนะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆแบบนี้อย่างสูง ช่องครูโด่ง Coin ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางเลือกนะครับบางคนมีเหรียญกษาปณ์แล้วบางทีหาที่ขายที่จำหน่ายไม่ได้ช่องครูโด่ง Coin ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับท่านที่ต้องการจะจำหน่ายขายเหรียญ คลิปนี้ อี พี นี้ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับครูโด่งบอกได้เลยใครมีเหรียญ หนึ่งบาทของในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับโดยเฉพาะ ทุกปีพศก็ได้ทุกปีพศนะครับแต่ว่าที่ครูโด่งจะนำมาเสนอวันนี้เป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี่ครับผม เหรียญหนึ่งบาทปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับผลิตออกมาโอ้หลายร้อยล้านเหรียญนะครับ นี่หลายร้อยล้านเหรียญแล้วยิ่งผลิตเยอะ ความคลาดเคลื่อนความผิดพลาดจากกระบวนการผลิต ก็เยอะ แล้วก็มีหลายๆเหรียญหลุดลอดออกมานะครับมีทั้งพระเศียรตรงพระเศียรขวางพระเศียรเอียงเนี่ยเยอะแยะมากมายเลย เหรียญที่ครูโด่งจะมาพูดถึงวันนี้นะครับไม่ได้มาประกาศรับซื้อเหรียญพระเศียร ตรงพระเศียรขวางพระเศียรเอียงแต่อย่างใดนะครับวันนี้ใครมีเหรียญแบบนี้ครูโด่งบอกได้เลยนะครับหลายคน หรือว่าคนที่เป็นนักสะสมหรือแม้แต่พ่อค้าบางคนไม่ซื้อแต่ครูโด่งใช้คำว่าครูโด่งรับซื้อนะแต่ถ้าเกิดใครมีแล้ว ต้องเป็นแบบที่ครูโด่งกำลังจะอธิบายนะครับเหรียญนี้ครูโด่งก็ซื้อมานะครับสองร้อย สามร้อยเนี่ยครูโด่งสู้อยู่นะครับสำหรับเหรียญแบบนี้ก็ลองลองดูเหรียญหนึ่งบาทของในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับนี่เห็นไหมด้าน ด้านหลังก็จะเป็น นี่ตาของรัชกาลที่สิบแล้วก็ด้านหน้าจะเป็นในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับเหรียญแบบนี้สังเกตดูให้ดีนะ นี่ครับผมขยายดีกว่าเนาะขยายดีกว่าจะได้เห็นเห็นชัดๆนะครับ ลองลองดูให้ดีนะครับใครมีเหรียญแบบนี้ทักทายเข้ามานะแต่ว่าถ้า ดูแล้วเฮ้ยยังไม่อยากขายเราก็ไม่ว่ากันจะสังเกตนะครับตรงนี้ จะมีแค่ขอบเดียวตรงนี้มีสองขอบนะครับนี่บางคนก็เรียกเหรียญสองขอบ แต่เหรียญนี้ไม่ใช่เหรียญสองขอบนะครับเป็นการปั๊มเยื้อง ครูโด่งให้ดูนะ นี่ครับผม ค่อยๆพลิกเห็นไหมอันนี้เป็นเหรียญปกติ มาดูอีกด้านหนึ่งนะครับมาดูอีกด้านหนึ่งนี่เห็นไหม เห็นชัดๆเลยนี่เป็นเหรียญขอบปิ้นเนื้อปิ้นคือปั๊มไม่ตรง center พอปั๊มออกมาเยื้องศูนย์นะครับพอปั๊มเยื้องศูนย์อีกข้างหนึ่งก็เลยพับไปแบบนี้นี่เหรียญแบบนี้ออกมาเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หกสิบสอง ก็มีที่ครูโด่งเห็นนะครับแต่ว่าครูโด่งซื้อไม่ทันเขาซื้อกันไปกันแล้วเนี่ยเหรียญแบบเนี้ยเหรียญแบบเนี้ย เหรียญแบบเนี้ยถ้าใครมีแล้วหาที่ขายที่จำหน่ายไม่ได้ติดต่อครูโด่งมานะครับสองร้อยบาทสามร้อยบาทเนี่ยครูโด่งก็ซื้อเนี่ย เนี่ย เนี่ยเห็นไหมครับนี่ นี่นี่ครับผม เห็นไหม นี่ นี่เหรียญเนื้อปิ้นนะครับขอบปิ้นแต่ว่าหลักๆแล้วคือเกิดจากการปั๊มที่ปั๊มไม่ตรง center อาจจะเป็นไปได้ว่าเหรียญพอด้วย speed เร็วนะครับ speed ของเครื่องเร็วทำให้เกิดการขยับตัวของเหรียญนะครับก่อนมีการปั๊มขยับไปอีกด้านหนึ่งทำให้อีกด้านหนึ่งเนี่ยเหลือเยอะก็เลยปั๊มออกมาเป็นแบบนี้แบบนี้หลายคนไม่เล่น แต่ครูโด่งซื้อนะครับก็ลองลองดูนะครับใครมีแบบนี้ทักทายมาได้นะ รับซื้อจริงแน่นอนเนี่ยขอบปิ้นแบบเนี้ย เนี่ยแบบเนี้ยเดี๋ยวให้ดูขอบนะครับครูโด่งรับซื้อทั้งหมดนะถ้ามีอ่ะเนี่ยเหรียญหนึ่งบาทเหรียญสองบาทห้าสิบตังค์ยี่สิบห้าตังค์แบบนี้เราซื้อก็ลองลองดูนะครับใครมีก็ติดต่อมาเนาะคลิปนี้ อี พี นี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게.